เอออ๋อมันต้องกดไอ้ F1 นี่ใช่ไหมเราจะเดินเร็ว F อะไรวะ ตายห่าแล้วกู มือใหม่หัดซับซับเลือดซับหนอง
คุยกับซานต้า
คุยกับซันต้า
เลือกข้อสอง
เลือกข้อ2ไปรู้ตี ที่ไหนอ่ะอ๋อหิมะนี้
คุยวงกลมสีแดง
วงกลมสีแดง แล้วไปไหนแล้วทีเนี้ย กูงงไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้แล้วว่าอะไรฮิวอะไรให้ใครยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะมี NPC ของขวัญกดคุยแล้วแปลงร่าง ถ้าไม่มีร่างตัวยิงปืนจะออกมาเยอะตายเลย ใครแปลงร่างวะเนี่ย คุย โค้ดคุยแล้วก็โค้ดเหรอ อุ้ย อุ้ยคนแค่ เอ้ยคิวเวอร์ จะรู้ไหมเนี่ยใครเป็นใครทีนี้ ถ้าใกล้หมดเวลากลับมาคุยกับกล่องของขวัญอีกนะ อ๋อเหรอ เอางั้นโมไปคุยเลยดิ เหลือ50 วิต้องคุยเลยปะ ไปคุยกันดีกว่า มันเท่าไหร่3 นาที ไม่รู้ แต่โบเขาไม่ได้ดูเวลา โอ้กูจะตายห่าไหมเนี่ย โอ้กูไม่เจอหลุดจากแปลงร่างไม่ใช่เหรอ โอ้ตายห่าโอ้ตายห่า โอ้ยโอ้ยตายโอ้ยตายโอ้ยตายกูก็จะตายโอ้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 ย อ้า โมตายอ่ะ โอ้ย โอ้ เอี้ยกูต้องไปยืนตรงไหนเนี่ยอ้าว ช่วยเหลือใครไม่ได้เลย ทำไมเราต้องแปลงร่างด้วยวะ ตุกดิกดกเด็กดกเด็ก อันนี้คุยได้ปะ เออไปเฮียแปลงร่างเป็นกล่องของขวัญด้วยทีนี้ กูเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยชีวิต ตีกล่องของขวัญ คุยแล้ว อุ้ย แล้วจะไปยืนตรงนั้นนะทำไมเขาไม่ออกมา กูยืนฮิวให้อยู่เขาทำไมเขาไม่เดินออกมา อะไรกัน คืออะไรนะบัวห้ามทำอะไรอะ อย่า skill 3เคลลี่ งั้น1-2ได้อยู่เนาะ เดินจนเมาแล้วเนี่ย ไปไงอะ ต้องเข้ามุมด้วยเหรอ ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ย เอิ่ม โอ้ยแรงเวอร์ โอ้ย เจ็บมากเลย มันกระตุกด้วยหน่วงด้วยนะประเด็น โอ้ยมันหน่วงว่ะมันกระตุกอะไรวะ เอ้า อะไรอีกแล้ววะเนี่ย อื้อหือ